อยากจะเรียนถามท่านแม่ทัพค่ะบางทีเวลาที่ท่านแม่ทัพไปต้องไปบรรยายให้เด็กๆฟังอย่างเงี้ยค่ะอย่างล่าสุดที่เห็นที่มีคลิปของเด็กโรงเรียนสาธิตเกษตรน่ารักมากๆเลยนะคะเวลาท่านแม่ทัพไปพูดคุยกับเด็กๆแม่ทัพแชร์อะไรยังไงบ้างคะ
ไปคิดเอาข้างหน้าครับไม่ได้เตรียมตัว <laughs> ไม่ได้มีโผอะไรนะไปทุกที่ไม่ได้มีโผนะ บางทีก็ เดี๋ยวนั่งไปก็คุยเรื่องงานไปเอาถึงแล้วเหรอถึงแล้วเอาไปดูว่า เด็กน้อย ไปดูหน้างานเอาครับดูหน้าเขาเอา พอดีไปอ่านดูสโลแกนโรงเรียนถามประวัติโรงเรียนแล้วก็เอาตรงนั้นแหละไปคุยกับพวกเขา ครับ เราก็ดูว่าเด็กน้อยเนี่ย เขาเป็นยังไงบ้าง ก็ด้วยวิธีที่แม่ทัพไปคุยกับเขาเนี่ยเราต้องรู้ผู้ฟังเราว่าเขาอายุเท่าไหร่ ใช่ไหมครับคุยกับเด็กน้อยคุยกับเด็กกลางหรือคุยกับผู้ใหญ่ มันคุยคนละอย่าง จะใช้ความเป็นกันเองมากกว่า การสื่อสารที่ ต้องใช้ระดับเดียวกันก็คือ คุยกับเด็กก็ทำตัวเป็นเด็กนิดนึงอะครับไม่ให้เขาเกรง อย่างอะไรนะสลาฮิโยอะไรเขาเรียกอะไรนะครับ
ซารังเฮโย
ที่เอา <laughs> อะไรนะครับ ลูกหลานก็ให้ทำนะใช่ครับ แม่ทัพก็ต้องทำครับ บางทีเพื่อนเขาบอกมึงเป็นอะไรของมึงครับกูไม่รู้ลูกหลานก็ให้กูทำกูทำ แล้วเด็กน้อยเขาก็มีความรู้สึกเราใกล้ชิดกับเขา แล้วพูดอยู่ไม่ถึง10 นาทีครับที่เหลือให้ลูกหลานถาม เพราะว่าคำถามเขาก็คือคำอธิบายเราต่อไป เราเอาคำถามเขามาขยายแล้วก็สอนเขาครับ เดี๋ยวลูกหลานก็บอกคุณลุงแม่ทัพ ทำตัวยังไงในสนามรบบางทีก็คุณลุงแม่ทัพ ปกครองลูกน้องยังไงอย่างเงี้ยครับ มันก็เป็นธรรมะที่ต้องถ่ายทอดต่อไปอีก เราอย่าไปพูดคนเดียวเรื่อยเปื่อยเลยพูดคนเดียว 2-3 ชั่วโมงแล้วก็ไปแล้วนะยังไม่มีประโยชน์อะไรครับ เราไม่รู้ว่าลูกน้องๆเขาคิดอะไร แล้วก็การมีส่วนร่วมมากกว่าครับแล้วก็ไป กันเองไม่ได้ไปแบบ ผู้ใหญ่ไม่ได้ไปแบบ เตรียมไปสอนหนังสือไม่ใช่ครับ ไปแบบเอาใจไปพูดนิดๆแล้วก็ที่เหลือถ่ายรูปครับถ่ายรูป
ค่ะถ้าอย่างนั้นเนี่ยท่านแม่ทัพให้โอกาสแล้วนะคะเพื่อนๆในไลฟ์ค่ะเดี๋ยวเรามีเวลากับท่านอีกประมาณสัก20กว่านาทีนะคะเพราะว่าที่เห็นว่าท่านมีภารกิจมากวันนี้พยายามจะกระชับเวลาให้ตรงเลิกตรงเวลาคือ สองทุ่มครึ่งค่ะท่านแม่ทัพค่ะแล้วก็วันนี้ต้องบอกว่าแฟนคลับของท่านแม่ทัพเยอะมากๆนะคะในช่องของแม่ทัพเนี่ยคนดู 14,200 คนแล้วในช่องกิ๊กนี่ 8,900 คนแล้วค่ะท่านแม่ทัพต้องบอกว่าแฟนคลับท่านแม่ทัพเยอะมากๆจริงๆนะคะแล้วก็จะบอกว่าคือคอมเมนต์เยอะมากๆแล้วทุกท่านก็หลายๆท่านจะเขียนมาว่า รักท่านแม่ทัพนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจขอบคุณทหารนะคะ แบบคือคอมเมนต์เยอะมากๆจริงๆนะคะกิ๊กก็พูดได้ประมาณนี้เพราะว่าคอมเมนต์ผ่านไปเร็วมากทีนี้เนี่ยกิ๊กขออนุญาตนะคะทางน้องแอดมินนิดนึงนะคะช่วยดูคำถามให้พี่กิ๊กนิดนึงนะคะว่าตอนนี้มีเพื่อนๆที่อยู่ในไลฟ์ตอนนี้มีท่านไหนนะคะที่อยากจะ ถามคำถามอะไรท่านแม่ทัพนะคะแบบเหมือนเราเป็นเด็กน้อยนะคะอยากถามท่านแม่ทัพเรียนเชิญส่งคำถามมาที่คอมเมนต์ได้เลยนะคะทุกคนคือหลายๆคอมเมนต์มากว่ารักท่านแม่ทัพเป็นกำลังใจให้ท่านแม่ทัพรักท่านแม่ทัพมากนะคะแล้วก็แฟนคลับท่านแม่ทัพเยอะมากๆจริงๆเลยนะคะอ๋อเมื่อกี้ที่เห็นแวบๆค่ะท่านแม่ทัพคะมีคนถามว่าเวลาท่านแม่ทัพภาวนาค่ะท่านแม่ทัพภาวนาวันละประมาณกี่นาทีคะถ้าเกิดว่าช่วงไหนที่มีเวลาภาวนานะคะ
ก็ ก่อนที่จะเป็นแม่ทัพก็อยู่ที่ประมาณบางทีก็45นาที1ชั่วโมงบางทีก็30นาที ครับบางทีก็15นาที บางทีวันหยุด ก่อนเป็นแม่ทัพนะครับงานก็ในระดับหนึ่งก็แต่พอเป็นแม่ทัพนี่5นาที10นาทีก็ยากอยู่ครับ แต่ว่าอาศัยไปทำสมาธิระหว่างทำงานเอาก็คือ ดูลมหายใจเราขณะทำงานบางทีก็เวลามันเครียดก็พุทโธหน่อย ลมหายใจเราอยู่ไหนนะมันไปถึงไหนแล้วอะไรเงี้ยครับก็แค่นั้นแหละครับสมาธิไม่ได้มีอะไรมากในความคิดของผมนะครับ ก็ทำอะไรมีสติแล้วก็นึกถึงครูบาอาจารย์ว่ามันแล้วก็เอาธรรมะมาแทรกว่ามันก็เป็นเช่นนั้นแหละมันก็เป็นเช่นนั้นเองเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ทุกอย่างย่อมไม่เที่ยงอนิจจังทุกขังอนัตตามนุษย์เราก็เป็นเท่านี้เกิดมาไม่เหมือนกันหรอกเขาทำกรรมมาไม่เหมือนกันบางคนก็ร่ำดีมีจนบางคนรวยมาแต่ขี้งกเป็นกรรมของเขานะชาติก่อนก็อาจจะ มีอะไรสักอย่างนึงบางคนก็เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เหลือเกินเนี่ยท่านไม่มีบุญเขาเราก็คิดทุกอย่างอยู่ใน ใช้ธรรมะเข้ามาแล้วก็ปล่อยวางแล้วก็ เสร็จแล้วเราก็จะมีเพื่อน สิ่งเหล่านี้มันจะมีเสน่ห์ตัวเองที่เราเสียสละไม่เอาเปรียบเพื่อนมันก็จะมีเพื่อนมาเองแล้วคนก็อยากเข้าใกล้
ค่ะ
คนก็อยากเข้าใกล้เพราะ มันเป็นทิพย์ในตัวเราเนี่ยเป็นทิพย์คือจุดที่ใครอยู่ด้วยเทวดาเขาจะสาธุอนุโมทนา
อืมเพราะว่าเราประพฤติธรรมเราปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเราก็เลยเป็นคนมีเสน่ห์ค่ะท่านแม่ทัพ ค่ะท่านแม่ทัพค่ะมีคำถามนิดนึงค่ะท่านแม่ทัพแบ่งเวลากับครอบครัวยังไงบ้างคะ คุณบัตเตอร์ฟลายถามมาค่ะ
ก็ครอบครัว ต้องดูแลครับครอบครัวก็ เราต้องอย่าให้ขาดหน้าที่คือหน้าที่แต่ครอบครัวเขาก็เข้าใจถึงเวลาหนึ่งเราต้องให้เวลาครอบครัวให้กับลูกให้กับภรรยา อย่าเอาแต่เรื่องงานบ้างงานเกินไปบางทีก็เราก็ต้องให้ครอบครัวให้เขาได้มีความสุขความเข้าใจ เราไปทำงานบางทีแม่ทัพภาคใต้ไม่4 เดือนก็ไม่ได้กลับ ครับเราใช้วิธีเอาอย่างอื่นโทรศัพท์เอาคุยเอาว่าให้ลูกเมียเข้าใจนะ เราไปพักบ่อยเหมือนคนอื่นไม่ได้หรอกลูกน้องให้เขาไปพักตามเกณฑ์เถอะแต่สิ่งอื่นเรารับผิดชอบ ครอบครัวก็เป็นส่วนหนึ่งที่เข้าใจเรา จะต้องให้ความอบอุ่นแล้วก็ไม่เสียทั้งครอบครัวและหน้าที่การงานครับ
ค่ะ
เข้าใจซึ่งกันและกัน
แล้วสำหรับภรรยาของท่านแม่ทัพค่ะกิ๊กเห็นในคลิปนี้ของไทยรัฐทีวีเห็นแอบแซวท่านแม่ทัพนิดนึงค่ะก็เลยถามท่านแม่ทัพนิดนึงดูเหมือนท่านแม่ทัพน่ารักกับภรรยามากๆเลยค่ะท่านแม่ทัพมีวิธียังไงประคองความรักของสามีภรรยาให้แบบอยู่กันมาจบจนวันนี้ค่ะถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรค่ะ
ก็ให้เกียรติแล้วก็รับผิดชอบ ครับมีความรับผิดชอบให้เกียรติซึ่งกันและกันก็ ดูแลแล้วก็ให้อภัย ก็คือหลักธรรมะนะครับบางทีก็ บางทีบางอย่างเราก็ปล่อยวางบางทีแล้วก็เราอย่าไปถือสาบางทีก็โกรธกันบ้างนี่ธรรมดาที่เราฟัน เราก็ต้องนิ่งนะ เป็นเรื่องที่เราต้องประคับประคองแล้วก็ให้เกียรติให้ต่อหน้ารับหลัง นะครับแล้วก็ให้ความสงสารกับสิ่งที่เราได้สร้างขึ้น สิ่งที่เราตกลงใจแล้วที่อยู่เขาลูกคงดูแลเขา ให้ดีอย่าปล่อยเขาเพราะว่าบางอย่าง มันจะเป็นภาระต่อสังคมเพราะเราไม่ได้สนใจเขา มันเหมือนกับพ่อแม่รังแกฉันนะครับ ให้สิ่งที่เขาควรจะได้นะครับแล้วก็สอนเขาไม่ให้ฟุ่มเฟือยเกินไปเขามีความรับผิดชอบต่อสังคม นะครับสุดท้ายคือความเข้าใจซึ่งกันและกันแล้วก็ให้เกียรติซึ่งกันและกันครับให้อภัยครับ
ค่ะบังเอิญว่าอาจจะมีแฟนคลับของท่านแม่ทัพเพิ่งเข้ามาดูในไลฟ์นะคะอยากจะขอคำแนะนำเรื่องบทสวดมนต์ว่าบทสวดไหนที่ท่านสวดประจำขออนุญาตท่านแม่ทัพช่วยบอกอีกสักนิดนึงได้ไหมคะเผื่อคุณ
ยอดพระกันไตรปิฎก
ค่ะ
ยอดพระกันไตรปิฎก2ธรรมจักกัปปวัตนสูตร3พหุมหากา4ชินบัญชร5พุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณอิติปิโสนะครับ นะโม3จบ คือจริงๆบทสวดไหนก็ได้ที่เรา สาธยายแล้วเราควรศึกษาคำแปลก่อนแล้วค่อยสวดแล้วก็ มันก็จะได้ในเนื้อหาด้วยแล้วก็ การสวดมนต์ก็คือทำ คณิกะสมาธิก็คือทำสมาธิเบื้องต้น ทำให้เกิดจิตเราจ่ออยู่กับบทสวดมนต์ครับบทสวดอะไรก็ได้ดีหมดไม่ว่าจะเป็นสรรเสริญ พุทธคุณของ พระพุทธเจ้า หรือบทสวดที่เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้า อย่างเช่นธรรมจักรจะสอนเป็นคำสอนพระพุทธเจ้า แล้วก็พุทธคุณก็คือบท สาธยายปาฏิหาริย์ของพระพุทธเจ้าอย่างเช่น ชินบัญชรอย่างเงี้ยครับ พระหุงมหากาอย่างเงี้ยครับ เป็นบทสาธยาย ปาฏิหาริย์หรือบารมีของพระพุทธเจ้าก็ได้หมดครับเทวดาท่านชอบหมดท่านจะสาธุ สาธุด้วยตลอดนะครับครับขอให้เราได้มีจิตเป็นสมาธิ ตั้งใจสวด อย่าสวดเอาภาพอย่าสวดเอาแล้วก็ถ่าย TikTok <laughs> สวดไปด้วยเลยบางทีมันบางคนก็ใส่บาตรแล้วถ่าย TikTok ตลอดนะครับอันนั้นมันก็ดีอยู่นะฮะแต่ว่า เนื้อหาสาระก็คือเราตั้งใจเถอะนะครับแล้วสิ่งดีๆก็จะเกิดห้องพระเราจะเป็นห้องที่เทวดาเขามาเยอะแล้วก็จะเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ไปในตัว
ขออนุญาตนิดนึงได้ไหมคะท่านแม่ทัพพูดถึงเทวดาอันนี้อยากจะให้ท่านแม่ทัพแชร์นิดนึงได้ไหมคะว่าที่แม่ทัพเคยสัมผัสเทวดาอันนี้ต้องบอกว่าเป็นต้องคุณผู้ชมคุณผู้ฟังต้องใช้วิจารณญาณในการชมและการฟังนะคะเพราะอันนี้เป็นความเชื่อเป็นความศรัทธาส่วนบุคคลนะคะขออนุญาตเรียนถามท่านแม่ทัพค่ะที่พูดเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วว่าอันนี้ต้องใช้วิจารณญาณในการฟังนะคะแต่ว่าประสบการณ์ส่วนตัวของท่านแม่ทัพมีไหมคะที่เทวดาที่ท่านแม่ทัพสัมผัสมาเป็นยังไงบ้างเพราะว่าอย่างตัวกิ๊กเองเนี่ยกิ๊กจะไม่ค่อยเจอสิ่งเหล่านี้ส่วนใหญ่จะเจอภพภูมิที่เป็นที่แบบไม่ค่อยดีไม่ค่อยมีความสุขอะค่ะจะได้อย่างมากอันนี้ส่วนตัวของกิ๊กจะได้แต่กลิ่นที่หอมๆนะคะอย่างของแม่ทัพมีประสบการณ์อย่างอื่นที่สัมผัสกับเทวดาบ้างไหมคะ อันนี้ไม่ถือว่าอวดอุตรินะคะไม่ได้คืออันนี้เป็นต้องบอกว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเป็นประสบการณ์ส่วนบุคคลนะคะให้แม่ทัพแชร์นิดได้ไหมคะ
เทวดาตามหลักคำสอนของ31ภูมินี่เทวดาสวรรค์มีกี่ชั้นครับ
6 ชั้นค่ะ
เก่งมากเก่งมาก ชั้นหนึ่งอะไรครับ
จาตุมหาราชิกาค่ะ
2
ดาวดึงส์
3
ยามา
4
ดุสิตา
5
นิมมานรตี
6
ปรดิมิสวตี
เส้นผมพระพุทธเจ้าอยู่ชั้นไหนครับ
อยู่ดาวดึงส์ค่ะ
อยู่ที่ไหนครับ
อยู่ที่ เจดีย์ชื่ออะไรนะคะท่านแม่ทัพคะ
เจดีย์ อยู่ที่เจดีย์นะครับ
ชื่ออะไรนะคะแม่ทัพคะ
ไม่เป็นไรละครับคืออย่างนี้นะครับ ทั้ง6ชั้นเนี่ย เทวดานางฟ้ามีจริงครับ มีจริงขึ้นอยู่กับ คนที่จะไปอยู่เป็นนางฟ้าเทวดาเนี่ยส่วนใหญ่จะไปจากภพภูมิที่เป็นมนุษย์ มนุษย์เนี่ยอยู่กึ่งกลางกึ่งกลางเหมือนกับลิฟต์ที่มีผู้รู้ท่านหนึ่งเขียนนะ เราเนี่ยอยู่ชั้นกลางๆของลิฟต์ ขึ้นอยู่ว่าเราจะกดไปลงข้างล่างหรือขึ้นบน ถือศีลห้าเนี่ย มีโอกาสขึ้นสวรรค์สูง ศีลห้าบริสุทธิ์นะครับ และการสั่งสมบุญเนี่ย เปอร์เซ็นต์บุญของเราเนี่ยมันจะถูกบันทึกจะถูก มันเหมือนกับ 100% เนี่ยเราทำบุญไปแล้วเนี่ย บุญเราเต็มหรือยัง คำพูดว่าบุญเต็มเนี่ย มักจะมีในพระอรหันต์ที่ท่าน คนนี้ บุญเต็มแล้วนะคนนี้ พระรูปนี้ท่านมีบารมีนะคำว่าบารมีคือบุญ เยอะบุญน้อย เทวดานางฟ้ามีจริงครับ แม่ทัพ เห็นมาหมดแล้วครับ คือเทวดานางฟ้าพวกเราบางท่านเนี่ยที่มีบุญเก่าแล้วก็ เคยมีอะไรสักอย่างหนึ่งกับท่านที่อยู่ข้างบนแล้วเนี่ยแล้วเราปฏิบัติถึงปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเนี่ย เทวดาหรือนางฟ้าที่มี มีความผูกพันกับเราแต่ภพชาติก่อน เขาจะพยายามมาช่วยเรา พาเราไปในภพภูมิที่ดี หนึ่งเป็นเนื้อคู่เก่าสองเป็นพ่อแม่เก่าหรือลูกเก่าเราที่เขา วายเขาเสียชีวิตแล้วแล้วเขา เป็นเทพเทวดาอยู่ คือเขาทำบุญมาเยอะแล้วเขาไม่ได้มาเกิดเหมือนเรา เขาก็จะตามมาช่วยเราครับ อย่างพี่กิ๊กเนี่ยอาจจะ มีแฟน ที่เสียชีวิตแต่ภพชาติก่อนเขาเป็นเทวดา เขาไม่ได้มาเกิดเหมือนเรา เขาก็จะคอยช่วยเหลือกลิ่นหอมนั้นอาจจะเป็นกลิ่นเขาก็ได้ครับ
อืม
ของแม่ทัพก็ได้กลิ่นหอมเหมือนกันบางทีกลิ่นหลายกลิ่นบางทีก็พูดกับเขาเหมือนกันว่าเปลี่ยนเป็นกลิ่นหนึ่งกลิ่นใบมะกรูดได้ไหมบางทีกลิ่นหอมบางทีกลิ่นแรงบางทีเราก็เวียนหัวอย่างนี้ครับ เปลี่ยนเป็นใบมะกรูดหรือมะนาวได้ไหมบางทีเขาก็ตำหนิเขาบอกว่า มันเลือกไม่ได้หรอกมันภพภูมิของเทพเทวดากลิ่นไม่เหมือนกัน อย่างเงี้ยครับ บางทีก็สวดมนต์บางทีก็ สวดมนต์นะบางทีก็อยู่ข้างๆนี่แหละอะไรเงี้ยบางทีก็ สวยมากนะครับนางฟ้าจะสวยมากแล้วก็เทพบุตรก็หล่อมากนะครับ หล่อมากครับแล้วก็ เทพนางฟ้านี่ สวยมากครับเพราะนั้น บุคคลที่เรามีจิตใจที่บริสุทธิ์เนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้ทวยเทพเทวดาเนี่ยจะสื่อเราได้ แบบไหนก็แล้วแต่คนคนนั้นจะ วาสนาของเขาจะเจอหนึ่งจะมาเป็นแบบกลิ่น สองเสียง สามเข้าฝันอย่างเงี้ยครับ บางทีก็มีเสียงกระซิบในหูบางทีก็เป็นกลิ่นมา บางทีก็ ฝัน อย่างเงี้ยครับ มันคนที่มาเข้าฝันมาทำอะไรสักอย่างก็คือส่วนใหญ่จะเป็นเทวดาที่ผูกพันกับเรา เป็นพ่อแม่เก่าเราก็เป็นห่วงเป็นสามีเก่าเป็นน้องเป็นทายาทเก่า มีจริงครับมีจริงสวยมากแล้วก็หล่อมากเทพบุตร แล้วก็ ถ้าเราทำปฏิบัติถึงเราจะรู้เลยว่า เราจะไปไหน หลังจากเราเสียชีวิตเราจะไปไหน ครับอันนี้ก็เป็นเรื่องจริงนะครูบาอาจารย์ที่บอกว่านิพพานมีจริงนะอะไรเนี่ยแต่พวกเราไม่ได้นิพพานหรอกครับแต่ว่า ก็ถ้าทำดีบุญเต็มอะไรเงี้ย มันก็อาจจะไปอยู่ในภพภูมิอย่าง บุญน้อยก็ไปอยู่ชั้นจาตุมนะอย่างเงี้ย ก็ทำดีหน่อยบุญประมาณสัก 90-80% อาจจะไปอยู่ชั้นนิมมานรตีนะ ชั้น 5ใช่ไหมฮะแต่ชั้นดุสิตเนี่ยจะเป็น ชั้นที่ ผู้ปฏิบัติดีที่จะเตรียมตัวมา เป็นพระพุทธเจ้าในภพหน้าเป็นเทพเทวดา เพราะนั้นขึ้นลงได้หมดครับใน6ชั้นนี้ถ้าเราทำบุญถึงนะครับอันนี้ครูบาอาจารย์เล่าให้ฟังครับแต่ถามว่าแม่ทัพเชื่อไหมเชื่อมีจริงแล้วก็เคยเห็นไหม เคยครับแล้วก็มันพูดอะไรมากกว่านี้ไม่ได้นะถึงได้เชื่อว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับประเทศไทย ครับแล้วก็ ที่มาที่ไปอย่างนี้ครับมันพูดไม่ได้แต่รู้ว่า เวรกรรมมีจริงแล้วก็ การทำบุญทำทานเนี่ยได้กุศลต่อพวกเราจริง เพราะนั้นขอถ้ามีโอกาสก็ทำบุญทำกุศล มีเมตตาแล้วก็ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์นะครับแล้วพวกเราก็จะได้สั่งสมบุญเกิดในภพภูมิที่ดีมีจิตใจที่ดีครับ
ค่ะแล้วก็แม่ทัพค่ะอันนี้พูดถึงเทวดาแล้วอย่างภพภูมิที่ไม่ดีนะคะแม่ทัพเคยเจอไหมคะภพภูมิที่ไม่ดีที่แบบเป็นแบบเปรตหรืออสุรกายอย่างเงี้ยค่ะเวลาแม่ทัพต้องไปอยู่ในภาคสนามจริงๆหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเคยมีเจอบ้างไหมคะ
ไม่ค่อยเจอเลยนะครับไม่เคยเจอเพราะว่าไม่ทราบเป็นเพราะอะไรไม่เคยเจอส่วนใหญ่ จะได้กลิ่นหอมแล้วก็ มีทวยเทพเทวดาที่เขา มาบอกมาเล่าให้ฟังบางทีเขาก็ไปแกล้งคนอื่นอย่างนี้ครับ มาเล่าให้ฟัง ไปเล่าให้ฟัง ซึ่ง แต่นรกก็มีจริงเปรตอสุรกายมีจริงท่านก็เทวดาเขาบอกว่าท่านแม่ทัพอย่าไปพูดถึงตัวนั้นมันก็เป็นมงคล แล้วก็เราทำดีแล้วมุ่งไปข้างหน้าดีกว่า
ค่ะ
แล้วก็เคยบ่นๆว่า อยาก ทำไงไปทำอะไรไม่ถึงจะกลายเป็นยมทูตได้นี่อยากไปเป็นยมทูตจะไปทุบพวกที่มันไม่ดีนี่ บางทีเขาก็ถูกตำหนิมาเขาก็ด่ามาอย่าไปคิด
อืม
อย่าไปคิดอย่างนั้นคิดดีคิดดีแล้วกัน เราอย่าไปคิด เราทำดีแล้ว เขาบอกท่านไม่ทำเนี่ยอย่าไปคิดแล้วก็ทำดีว่าการเป็นยมทูตตรงนั้นไม่ใช่มีความสุขนะเอ้าทำไม เพราะ ยมทูตก็คล้ายๆกับพัสดีเรือนจำ ถึงเวลาหนึ่งเขาก็ไปอยู่กับนักโทษนะครับ ถึงเวลาหนึ่งก็กลับบ้าน ตอนที่อยู่กับนักโทษเขามีความสุขไหมครับ ไม่มีบางทีก็โดนน้ำร้อนๆลวกบางทีเขาบอก แล้วพอกลับบ้านก็เหมือนกับเรากลับไปบ้านพักนี่แหละแล้วมันมีความสุขไหมล่ะเราเล่าให้ฟัง นี่ก็จริงนะที่ น้ำร้อนลวกกระเด็นมาใส่ไม่ไหวไม่ไปดีกว่า นั้นมันอยู่ที่ศีลห้าแล้วก็ อริยสัจสี่ พรหมวิหารสี่ ไปดูนะครับ มีเมตตาเยอะๆนะ ถ้าอยากเกิดเป็นเทวดานางฟ้าสวยๆงามมีเมตตาเยอะๆพรหมวิหารสี่เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา แล้วก็ ทุกอย่างล้วนแล้วแต่ไม่เที่ยงเกิดขึ้นตั้งอยู่ระดับไปท่องคำนี้ไว้บ่อยๆครับเราจะให้อภัยคน เขามาด่าเราเราก็เมตตาเขาสงสารเขานั้นทำไมเขาเป็นคนอย่างนี้เขาขี้จะหนีทำไมเขาเป็นอย่างนี้เขาเป็นอย่างนี้เอง ครับเขาก็เขียนให้หมดแล้วคนจะหนีตายไปจะเป็นอะไรคนชอบทำร้าย ฆ่าสัตว์แต่ชีวิตตายไปเป็นอะไร เราเขียนให้หมดแล้วนะครับแต่เรายังไปทำอีกมันก็จะเป็นอย่างนั้นไปตามนั้นจริงๆครับ จริงตามนั้นทุกอย่างครับ
ค่ะแล้วก็มาถึงช่วงสุดท้ายวันนี้ค่ะท่านแม่ทัพค่ะบังเอิญว่าที่กิ๊กแจ้งกับทางคุณสิริพงษ์ไปกิ๊กก็บอกว่า อยากให้ท่านแม่ทัพพาพวกเราอุทิศส่วนกุศลแผ่เมตตาแม่ทัพท่านแม่ทัพจะสะดวกไหมคะ
ไม่เป็นไรหรอกครับก็ขอให้เราระลึก ระลึก สิ่งที่เราคุยกันวันนี้ใครที่คิดดีทำดีเราฟังตรงนี้ขอให้คุณงามความดีที่เรา ได้พูดกันวันนี้เนี่ย ได้น้อมนำหลักคำสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เรากลุ่มเรานี้เขาเรียกว่าเป็นกลุ่ม คิดดีจึงได้มาเข้าฟังในกลุ่มนี้นะครับขอบุญกุศลที่พวกเราได้ร่วมกันทำสนทนาธรรมครั้งนี้ ได้บ้างมากน้อย น้อยบ้างมากบ้างก็ ขึ้นอยู่กับปัญญาธรรมของแต่ละท่าน แต่ก็แน่นอนว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นหรือ ต่อยอดให้พวกเราที่จะ ในน้อยแล้วก็บุญมาอยู่ในกลุ่มที่ คบบัณฑิต ก็คือพากันไป คุยในเรื่องที่ดี นะครับวันนี้เราพวกเราคุยกันในเรื่องที่ดี มีเมตตากับเพื่อนมนุษย์ทั้งหลาย แล้วก็หลังจากนี้ขอให้ทุกท่านได้ ระลึก คุณธรรมคุณงามความดีแล้วก็อยู่ในศีลในธรรมก็อย่าประมาทในการใช้ชีวิต ให้เริ่มทำความดีตั้งแต่บัดนี้ตื่นเช้ามาใส่บาตรพระพุทธเจ้าพูดเสมอว่าทำในสิ่งที่คนอื่นทำได้ยากนั้นน่ะ มันก็จะประสบความสำเร็จคนที่ตื่นมาเช้าๆอาจจะลำบากนิดนึงไม่ได้ใส่บาตร ใส่บาตรแล้วก็แผ่เมตตากรวดน้ำแล้วก็ทำในสิ่งเห็นคนเจ็บคนป่วย5 บาท 10 บาท ให้ทานศีลภาวนา นะครับสิ่งเหล่านี้มันก็จะครบถ้วนจะส่งผลให้พวกเราได้ ครอบครัวนั้นบุญกุศลจะส่งให้เราภพนี้ ส่วนหนึ่งแล้วก็ส่งไปภพหน้าเกิดในภพภูมิที่ดี นะครับสิ่งไหนที่มันเป็นกรรมเวรมาตั้งแต่ภพชาติก่อนให้มันแสดงให้หมดไปในชาตินี้ เราก็ปล่อยไปถือว่าเป็นกรรมเก่าแล้วก็อย่าไปยึดติดอย่าไป โทษตัวเองหรือว่ามันมีมาแต่ปางชาติมาก่อนเราก็ตั้งใจทำดีที่สุดในภพชาตินี้แล้วก็ขอให้ทุกท่านได้ พัฒนาบุญเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายที่เราได้ มีก็ขอให้อภัยซึ่งกันและกันนะครับขอให้บุญกุศลที่คุณได้ร่วมทำวันนี้ประสบความสุขความเจริญ พบแต่สิ่งที่ดีกัลยาณมิตรที่ดี ครอบครัวมีความสุขความเจริญตลอดไปนะครับ
โอ้สาธุสาธุสาธุค่ะแล้วก็ขออนุญาต
พูดยาวเลย
ท่านแม่ทัพมีอะไรอยากจะพูดอีกไหมคะกิ๊กมีเวลาให้ท่านแม่ทัพอีก5 นาทีชอบฟังท่านแม่ทัพพูดค่ะกิ๊กรู้สึกว่าวันนี้ธรรมะที่ท่านแม่ทัพให้ค่ะเป็นอะไรที่ฟังง่ายแล้วก็สามารถนำไปปฏิบัติได้เลยทานศีลภาวนาคำสอนของพระพุทธองค์กิ๊กรู้สึกว่าท่านแม่ทัพก็เพียรประพฤติปฏิบัติตลอดมันเป็นกำลังใจมากๆเลยนะคะ ยิ่งประโยคนี้กิ๊กชอบมากเลยทำในสิ่งที่คนอื่นทำได้ยากมันเป็นกำลังใจมากเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำดีคิดดีพูดดีการรักษาศีลห้าการเจริญภาวนาทุกอย่างเนี่ยประโยคนี้มันเป็นกำลังใจให้กับกิ๊กมากจริงๆต้องขอบคุณธรรมะจากท่านแม่ทัพมากๆค่ะในช่วงนี้มีเวลาอีก5 นาทีค่ะกิ๊กอยากให้เวลาให้พวกเราได้มีโอกาสได้อยู่กับท่านแม่ทัพแม้จะเป็น5 นาทีสุดท้ายนะคะแต่รู้สึกว่าเวลาฟังแม่ทัพแล้วมีความสุขมากแม่ทัพมีอะไรอยากจะฝากให้พวกเราอีกสักนิดไหมคะ ขออนุญาตเรียนเชิญค่ะ
ท่านที่อยู่ในกลุ่มนี้คิดถูกแล้วครับ พวกเราอยู่ในกลุ่มที่ถูกต้องแล้วครับ ซึ่งหาได้ยาก คนทั่วโลกนี่ มีแค่เศษดินปลายเล็บเท่านั้นตามที่ครูบาอาจารย์ท่านได้พูดไว้ที่จะเข้าสู่กระแสธรรม ขอให้ ประคับประคองนี้ไปแล้วก็ทำจะไปอ่านอย่างเดียวครับปฏิบัติตื่นใส่บาตร สวดมนต์ทำวัดเช้านิดๆหน่อยๆแล้วจะทำงานมีโอกาสนั่งสมาธิแผ่เมตตานั่งบ้างน้อยบ้าง แล้วก็คิดดีทำดี นะครับ มรรคมีองค์แปด หนทางไปสู่นิพพานท่านก็บอกแล้ว ก็ไปศึกษาบ้างก็ทำได้ไหม ก็มันยากไงครับเพราะมันยากไงมันถึงคนไปเป็นเทวดาน้อย ถ้าง่ายเขาก็ไปกันหมดแล้ว นรกเนี่ย คนล้นนะครับ ทั้งนั้นนะครับไปดู ครับที่ว่าใส่สูทผูกไทนั่นแหละครับ แม้กระทั่งพระสงฆ์ก็ตาม เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นที่เราต้องไปห่มเหลืองอะไรหรอกครับมนุษย์นี่แหละครับอยู่ที่จิตใจเรา คิดดีทำดีมีเมตตาต่อเพื่อนมนุษย์คุณก็บวชในคราบของฆราวาสแล้วล่ะ พวกเราที่อยู่ในกลุ่มนี้ขอให้ เป็นพหูสูตรฟังให้เยอะๆแล้วก็ ไปปฏิบัตินะครับไปปฏิบัติแล้วจะรู้เองว่า แล้วสิ่งที่อยู่รอบข้างเราสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะมาหาพวกเราเองเมื่อถึงเวลา นะครับเมื่อถึงเวลาท่าน เป็นผู้บริสุทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะมาหาเอง นะครับ อันนี้คือยืนยันว่ามีจริงนะครับปาฏิหาริย์มีจริง ถ้าท่านใดปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ทั้งภายนอกและภายในใสบริสุทธิ์แล้วเนี่ย แค่นะโมเฉยๆนี่ดังไปถึงสวรรค์ชั้นที่6นะโม3จบนั่นแหละเขารู้ว่าใครสวดมนต์ ครับเขารู้ด้วยว่าคุณชื่อนี้ชื่อนี้สวดมนต์แล้วเทวดาก็สาธุ นะครับก็คือสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องจริง ก็ขอฝากทุกคนตั้งใจทำคุณงามความดี อยู่ในศีลในธรรมครอบครัวท่านก็จะมีความสุขไปถึงลูกหลานด้วยครับขอให้ฝากสั่งสอนลูกหลานให้มีศีลธรรมในหัวใจให้ลูกหลานและเป็นคนดี ด้วยขอบคุณมากนะครับวันนี้
ค่ะท่านแม่ทัพค่ะที่ขออนุญาตเป็นตัวแทนนะคะขอกราบขอบพระคุณความเสียสละของทหารหาญทุกๆท่านขอบพระคุณความเสียสละของท่านแม่ทัพแล้วก็ทุกทหารหาญทุกคนที่ดูแลปกป้องอธิปไตยของประเทศไทยนะคะแล้วก็ทำให้พวกเราคนไทยทุกคนเนี่ยอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขนะคะก็สุด